ผมว่า
อันเนี้ยว่ายามมื้อเช้าก็ยามกลับมาแต่เฮ็ดงาน เฮาฟักไก่มาหยังเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เอาไปขายเบิด
ปิ้งไก่น้อย ถนนสมเด็จ
ครับ
ตะการ
ครับ
บ้านอะไรครับ
บ้านนี่บ่
ครับ
บ้านท่าเตาไห
บ้านท่าเตาไห
ครับผม
ปิ้งไก่น้อยลุงอะไรครับ
ลุงเฉย
ลุงเฉยครับ นี่ครับ ของจริงครับ นี่แต่
อร่อย อร่อย
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บครับ
ครับ ครับ
ของดีเมืองอุบล ไม้ละ 10 บาท ไม้ละ 10 บาทครับ
ไม้ละ 10 บาท
ครับ ครับ
โรงพยาบาลเฮานี่กินเบิดทุก
โอ้ เบิดตั้งแต่อันภารโรงยัน ผอ.
ครับ
โอ้ ขอบคุณครับ
ใส่เพิ่นมา เอามันๆ เพิ่นว่า
โอเค
เอาแบบนี้